พี่เขามาหาปลาไหลนะฮะ โอ้ได้เป็นแบบธรรมชาติสุดๆฮะนี่เดี๋ยวจะดึงให้ดูเลยนะฮะ โอ้โหตัวนี้ไม่ต่ำกว่าตัวละประมาณกี่ถึงโลไหมพี่ตัวหนึ่งนี่ อุ้ยตัวนี้ดึงมาสดๆเลยครับอุ้ยโอ้โห สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ โอ้หมาน อันนี้วางไปกี่หลุมพี่
10 กว่าหลุม
10 กว่าหลุมโอ้นี่ใช้เหยื่อปูเนาะ
หมู
อะไรนะ
หมู
หมู เนื้อหมู
ครับ
โอ้ทำไมอู้ ตัวนี้ไซส์น่าจะ โอ้ไซส์โลแล้วไซส์เกือบโลอ่ะอีกบางตัวนะ โอ้ทำไมไปขายกิโลแล้วเป็น200นะนี่ ใช่ไหมเอาพี่ตามสบายเลยผมขอถ่ายเฉย พอไปทำคลิปนะ ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
อุ๊บไอ้สานี่ของไข่ปลาเยอะเถอะ โอ้สุดยอดเลยครับ อ๋อถ้าเห็นมันจะตึงเลยใช่ไหม เราเดินดูรูมันรูเป็นแบบไหนพี่
กลมๆอ่ะมัน ถ้าเอามือ แหย่เข้าไปน้ำมันจะดันขึ้น
อ๋อต้องมีเทคนิคนะฮะการดูรู ผมก็เพิ่งมาเห็นนะส่วนใหญ่จะซื้อไปกินไม่เคยเห็นแบบการหาอย่างนี้นะ ติดไหมพี่ตัวนั้น อ๋อเหยื่อหมดฮะบางทีบางตัวเขาก็ไม่ติดนะ หมดเบ็ดยังพี่ หมดแล้วนี่ โอ้สุดยอดเลยครับโอ้แค่นี้ก็ อิ่มไปเลยนะฮะตัวนี้ไปต้มเปรตต้มอะไรผัดเป็ดปลาไหลถ้าเข้าร้านอาหารนี่โลละ200-300เลยนะฮะโอ้ดูเบิ่มเลยไซส์ โอ้พี่แบ่งพี่เขาไปพี่เขาไม่ยอมเลยนะ พี่ใส่บ่อยไหมนี่
นานๆเรากิน
อ๋อเราก็เดินหาแล้วถ้าเรา เอาไปกินนะไม่ได้ไปขายหรอ
กิน
โอ้ที่ของดีแล้วอร่อยอร่อยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ